ในตอนนี้จะมีจุดที่ต้องมีการเบี่ยงเส้นทางเพื่อข้ามจุดเชื่อมต่ออยู่ 2 จุดนะครับ คือจุดเบี่ยงเพื่อขึ้นสะพานข้ามจุดเชื่อมต่อระหว่างมอเตอร์เวย์สาย 6 กับทางหลวงหมายเลข 9 ถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการเดินทาง จะมีจุดเบี่ยงบนเส้นทางอยู่หลายจุดนะครับ และอีกจุดคือจุดเบี่ยงเพื่อขึ้นสะพานข้ามจุดเชื่อมต่อระหว่างมอเตอร์เวย์สาย 6 กับมอเตอร์เวย์สาย 9 ในบริเวณนี้เพิ่งเปิดเป็นจุดเบี่ยง หากใช้เส้นทางนี้และยังไม่คุ้นชิน ให้ลดความเร็วและระมัดระวังกันก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เราเอาไว้ ถ้าเกิดมีความคืบหน้ามีข่าวสารอย่างไร เดี๋ยวผมจะมารายงานให้ฟังกันครับ